ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ยันธนูมือ สำนักวัดสาลีโขพิตาราม สักแล้วต้องหมั่นเรียกหมั่นปลุกหมั่นท่อง มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ในอดีต การสักยันต์ธนูมือของสำนักวัดสาลีโขพิตาราม มีไว้เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ให้สานุศิษย์ที่รับการสักยันต์ไว้ที่กระหม่อม ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ได้รู้ว่า เป็นพี่เป็นน้อง เป็นศิษย์ครูเดียวกัน ยันธนูมือของทางสำนักวัดสาลีโข มีความแตกต่างจากสำนักอื่นอย่างชัดเจน ทั้งรูปแบบ อักขระยันต์ และอักขระยันต์ที่ลงล้อมไว้ รวมถึงบทหัวใจพระคาถา ที่ใช้เรียกปลุกอักขระยันต์ การก่อนครั้งอดีต การสักยันต์ถูกมองเป็นเรื่องของพวกนักเลงหัวไม้ และยิ่งเป็นการสักที่มีความเด่นชัดออกมานอกร่มผ้า จะถูกมองว่าไม่สุภาพ ไม่น่าคบหา แต่ปัจจุบันแนวความคิดต่างๆแบบนี้นั้น ยังคงมีอยู่ แต่น้อยลงมาก ด้วยสังคมที่เปิดกว้างทางความคิด ต่อมาภายหลัง ศิษย์หลวงพ่อสมภพ เตชะปุญโญ หลวงพ่อสาลีโข มีจำนวนมากขึ้น หลากหลายอาชีพ ทั้งตำรวจ ทหาร พ่อค้า ซึ่งไม่นิยมสักออกมานอกร่มผ้า จึงเป็นชนวนเหตุให้สานุศิษย์ขอความเมตตาจากหลวงพ่อสาลีโข ตรารัญจกร ขึ้นเป็นครั้งแรก และต่อมาได้จัดสร้างแหวนนารายณ์ตรึงไตรภพ อักขระหัวใจสี่เกลอ กะระมะทะ กิริมิธิ กุรุมุทุ เกเรเมเท ที่ลงกำกับในยันธนูมือ จะตรงกับทางสำนักอื่นอยู่บ้าง ต่างกันก็แต่เรื่องของการนำไปลงไปใช้ ตามความชำนาญของครูอาจารย์ อย่างเช่นของทางสายวัดบางพระ หัวใจสีเกลอนี้ จะถูกใช้อยู่ในยันชุดดำดื้อแดงเกเร น้ำมหาวิเศษ น้ำปิด น้ำป้อง น้ำปืนแตก น้ำมหาอุด ที่ถูกสักซ้อนแทรกลงไว้ในรูปแบบของยันธนูมือ มีคุณมหาวิเศษมาก ซึ่งส่วนใหญ่เน้นไปทางอยู่คง มหาอุด มีคุณร้อยแปดประการ ปฏิรูปัง คำภาวนาเมื่อเข้ารณรงค์ ผู้ที่ได้รับการสักไปนั้น ต้องหมั่นเรียก หมั่นเล่น หมั่นปลุก หมั่นท่องคาถาที่ได้รับการประสิทธิ์ไปให้ขึ้นใจ ทุกเวลาเช้าต้องนำน้ำมนต์มาลูบภาวนา เรียกคาถาอักขระที่ยันธนูมือที่ได้รับการประสิทธิ์ไว้ ข้อห้ามสำหรับผู้ที่ได้รับการสักยันธนูมือไปแล้วนั้น ครูท่านสั่งห้ามใช้มือที่ได้รับการสักไปข้างนั้น ตีลูกตีเมียเด็ดขาด แต่สามารถถือไม้เรียวตีได้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา